สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องแม่หมอชอบเปิดดวงนะคะ หายไป 2-3 วันนะคะ ไปทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมา ใครมีแผนจะต่อเติมบ้านนะคะ โทรมาที่เบอร์ผิงสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แล้วใครบ้างที่เข้ามาฟังวิดีโอหรือว่าคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปของผิงด้วยนะ กด ติดตามไว้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้มีแรงใจทำคลิปต่อๆไป มาให้ทุกคนติดตามได้รับชมกันนะคะ การดูดวงวันนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวม ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ หรือใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นพิเศษส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือคุณจะแอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามาว่าสนใจที่จะดูดวงได้เลยนะคะ วันนี้ คอนเทนต์หรือคำถามของวันนี้คือ ข้อความใดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาคุณต้องการจะสื่อสารให้คุณรู้ ให้ใช้ความชอบคือเห็นหน้าไพ่ใบไหนที่สะดุดตานะคะ ให้เลือกใบนั้น เพราะใบนั้นคือเป็นสื่อที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณต้องการจะสื่อสาร มีกองไพ่ให้เลือก3กองนะคะ กองที่1 2 แล้วก็3 เดี๋ยวผิงจะให้ดูไพ่หน้าไพ่ชัดๆนะ อันนี้กองที่1นะคะ แล้วก็อันนี้กองที่2 แล้วก็อันนี้กองที่3 ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไป ชมความหมายแต่ละกองไพ่เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับลูกดวงที่เลือกกองไพ่ชุดที่1นะคะ หรือ ไพ่หน้าเด็กใบนี้นะคะ เป็นเด็กน้อยนะคะกำลังถือเหมือนช่อดอกไม้ที่เป็นรูปตัวเอง แล้วก็สยายปีกนะคะ ตอนนี้นะข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ที่ต้องการจะบอกมันถึงเวลาแล้วที่ ออร่าในตัวคุณอะที่ทุกคนมองเข้ามาคือแบบ คุณเดินไปไหนได้อย่างสง่าผ่าเผย ออร่าของคุณมันเจิดจรัสมากนะคะ แล้วท่านบอกกับคุณว่าคุณนะเป็นคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีถึงดีมาก ไม่ว่าคุณจะคิดหรือว่าจะทำอะไรนะ สมองสุดอัจฉริยะของคุณ ความฉลาดของคุณนะ เหมือนคุณน่ะทำมันจนแบบ คิด วิเคราะห์ลงมือทำจนมันเป็นแบบ จิตใต้สำนึกของคุณไปแล้วอะแล้วคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเสมอ ในแง่บวกตลอดนะ แล้วชีวิตคุณนะแบบมันกำลังจะมีชีวิตชีวาขึ้นกว่านี้กว่าเดิม ท่านบอกกับคุณว่า ให้ใช้กฎแรงดึงดูดในเรื่องแต่ที่ดี เพราะว่า คุณเป็นคนแบบคิดยังไงไอ้สิ่งที่คุณคิดอะคุณจะได้อย่างที่คุณคิด คุณเป็นคนประเภทนี้นะ มีอำนาจมากต่อจิตสำนึกของคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไพ่กันนะที่เปิดวันนี้นะคะ คุณนะเป็นคนทำงานที่ค่อนข้างจะหนัก เหมือนคนที่เข้ามาชมช่องของผิงนะคะ หรือช่องแม่หมอชอบเปิดดวงเนี่ยนะ จะเป็นคนแบบ ทำงานค่อนข้างที่จะหนักนะ แล้วก็เป็นสายลุยเฮลเฮลฮาวฮาวนะคะ ไม่ค่อยแบบจะได้พักผ่อน ท่านบอกกับคุณว่า ท่านนะเห็นคุณนะ ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็แบกงานอ่ะ โหมงานค่อนข้างที่จะหนักแบกความรับผิดชอบไปคนเดียว แล้วตอนนี้เหมือนคุณหรือเปล่าที่ต้องการจะขยับขยายหรือวางแผนที่จะไปต่อยอดธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง กำลังแบบ หาช่องทางมองหาช่องทางอยู่ แล้วก็ตอนนี้เหมือนคุณกำลังเหมือนสร้าง connection ของคุณอยู่ในการที่จะติดต่อธุรกิจสื่อสาร ท่านบอกกับคุณว่ามันจะได้ความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งในชีวิตของคุณน่ะได้อย่างดี แล้วไอ้สิ่งเนี้ยที่คุณจะทำอ่ะ มันจะ มีผลต่อความมั่นคงของคุณด้วย แล้วชีวิตคุณน่ะมันจะเจอจรัสดังภาพที่คุณเลือกวันนี้นะคะ เห็นไหมไพ่10เหรียญออกมาการันตีความมั่นคงในการงาน คุณทำงานแบบปากบั่น หนักเหนื่อย แบกความรับผิดชอบเยอะ แต่ตอนเนี้ย ท่านบอกคุณนะโฟกัสไปที่ โฟกัสแล้วก็วางแผนให้ดีนะคะ อุปสรรคคุณต้องเจอระหว่างทางแน่นอน มันมีบททดสอบที่คุณต้องเจอ ท่านบอกคุณว่าให้ใช้ใจดึงดูดในเรื่องแต่ดีที่ดี คุณใช้พลังจิตในเรื่องที่ดีให้ถูกทาง ใช้ให้ถูกทางอะค่ะ เพราะว่าถ้าคุณคิดลบนะ ด้วยความที่คุณเป็นคนแบบเหมือนมีเซนส์หรือบางคนนะ เป็นคนชอบทำบุญอะจนแบบ เขาเรียกว่าอะไร สมาธิก่อให้เกิดสติ สติทำให้เกิดปัญญา คุณพลังจิตแน่น คุณคิด คุณสามารถที่จะดึงดูดได้ง่ายๆ คุณต้องคิดแต่เรื่องดีๆนะคะ เพราะว่าในการทำงานของคุณเนี่ย คุณคิดดี มีความสุขนะ มาจากเจริญความต่อความมั่นคง แล้วก็ดีต่อบริวาร แล้วก็ ครอบครัวของคุณด้วยนะคะ นี่คือข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ ช่องของเราเป็นอะไรไม่รู้แบบใครเข้ามาคือแบบ พลังงานของการงานเนี่ยเด่นมากเลยอะกับเรื่องการเงิน เดี๋ยวจะเปิด3ไพ่นะคะ ไพ่3ใบนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ ต้องการอยากจะสื่อสารจะแนะนำอะไรกับคุณอีก แหม จะได้โชคฟุกๆหรือเปล่า ใครบ้างคะที่มีอาชีพเกี่ยวกับเป็นพ่อค้าคนกลาง เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นคนเจรจาสื่อสารนะคะ คุณนะมีกำลังวางแผนที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง มองหาหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่บางคนนะมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ เห็นไหมเป็น6ถ้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงกำลังมอบช่อดอกไม้ให้เด็กนะคะจะมีคนนะมาแนะนำให้คุณนะคะทำในสิ่งที่เอ้ยไอสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณคิดแล้วก็คุณก็ฝันไว้มานานแล้วแต่ว่าเหมือนยังไม่มี connection อะในการที่จะแบบหรือยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลองทำแต่ว่าพอมีคุณมี mentor ที่จะทำเนี่ยท่านบอกคุณว่าให้คุณลองทำนะและไอ้สิ่งที่คุณคิดที่คุณฝันน่ะ มันจะ ได้ กอบเป็นกำนะคะเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ยมันจะอาจจะเป็นตอบโจทย์ในการ ดำรงชีวิตของคุณในอนาคตก็ได้นะคะดังแสงสว่างของเด็กใบนี้นะคะ นะ ดวงของคุณนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะก็ต้องการบอกคุณประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดติดตามคลิปวิดีโอนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณที่เลือกกองไพ่ชุดที่2นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะกำลังถือเหมือนลูกโป่งนะแต่ว่าเป็นผีเสื้อกำลังโบยบินท่องเที่ยวนะคะคุณจงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะและศรัทธาในตัวเองให้อิสระกับตัวเองนะคะ คุณนะกำลังข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกกับคุณว่ามันถึงเวลาแล้วลูกที่ลูกอ่ะ จะได้รับ ความสำเร็จความมั่นคงพลังงานวันนี้ของคุณนะ ดีมากถึงมากที่สุดการันตีได้ จากไพ่ The World <laughs> เห็นไหมคะ ไพ่ The World ออกมาพร้อมกับ พระราชาถือเหรียญจ้า สมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย จากใคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The High Priestess คุณมี Sixth Sense มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่ข้างกายคุณแล้วท่านคอยช่วยเหลือคุณให้ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีวันนี้ได้ คนเรานะคะเก่งแต่ไม่เฮงก็จบค่ะ ต่อให้คุณเก่งแต่คุณไม่มีโอกาสคุณก็จบค่ะ คุณเข้าใจข้อนี้ไหมคะ คนเก่งเหมือนกัน แข่งขันกันในทุกวันโลกของยุคนี้การแข่งขันค่อนข้างสูง ในโลกทุกวันนี้คือใครดีใครได้ใครทันคนนั้นได้ ใช่ไหมคะ แต่บางคนก็เก่งแบบสายมู คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบว่าเอ้ย ใช้เซนส์ในจิตใจของตัวเองคู่ไปกับสติปัญญา นะคะเหมือนผิงนะในการทำงานเนี้ยเราก็จะใช้แบบ หลักวิศวะของเราคู่กับการทำงาน คู่กับ จิตวิทยา sixth sense ของเรา น่ะคุณเป็นคนแนวนี้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ คือดีมาก support คุณในเรื่องการเงิน คุณไม่เคยมีนะ ช่วงไหนที่จะไม่มี ก็มีอ่ะ มันจะมีแบบว่า เข้ามาแบบฟลุกๆตลอดเลย ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับต่อไปนี้ก็คือ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับคุณว่า ช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะแง้มๆหน่อย อาจจะให้ soft ๆในเรื่องการใช้จ่ายหน่อย แต่ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดเยอะ รักษาระดับอารมณ์ความรู้สึกของคุณไว้ให้ดี ถึงเวลาเดี๋ยวคุณจะได้เงินเอง จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณเอง ท่านก็สนับสนุนคุณเป็น back support ให้คุณอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องเงินน่ะ มันมาแน่นอน แต่รักษาระดับอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยนะ ทำด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะนั่งเพ้อฝันอย่างเดียวรอแต่ให้ท่านช่วยอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ แล้วนะคะ ใครบ้างที่หน้าบ้านนะคะ อาจจะรกรกหน่อยเหมือนแบบต้นไม้นะคะ ที่มีใบไม้แบบแห้งเหี่ยวนะคะ ให้เก็บด้วย ท่านบอกคุณว่าให้เก็บบ้านให้ดีด้วยในช่วงจะสงกรานต์นี้นะคะ อย่าปล่อยให้รก ถ้าคุณเมื่อไหร่ที่หน้าบ้านคุณรกนะคะ เงินทองมันก็จะไม่ค่อยเข้ามา แล้วนะคะ คนใครนะคะ ที่ป่วยนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับ อาจจะเป็นลมพิษภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ไพ่ The World เนี่ยออกมาการันตีแบบ มันจบมันสิ้นสุดความสมบูรณ์แน่นอน เป็นไพ่ของสี่ธาตุรวมกันนะคะ ดินน้ำลมไฟนะคะ The World นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า เดี๋ยวเปิดไพ่3ใบนะว่าอะไรบ้างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะแนะนำคุณนะคะ ไพ่อะโคตรดีพลังงานดีมาก เป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ ไพ่ไป <laughs> 3เหรียญออกมาเหมือนพลังงานคล้ายกองที่1เลย The Hangman The Sun โอ้โห ไพ่ดีมากเลยค่ะ รอบแรกเปิดมาก็ The World รอบนี้ปิดท้ายก็ The Sun ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะแนะนำปิดสรุปวันนี้คือ จงใช้ความคิดและ connection ที่มี คุณมีความคิด คุณลองนำเสนอความคิดของคุณเนี่ย ไอเดียของคุณน่ะ ให้กับคนรอบข้างคุณสิคะ บริวารคุณสิคะ ลองประชุมวางแผน ปรึกษากัน อย่าคิดอยู่คนเดียวค่ะ คนเดียวนะคะ หัวของคุณคนเดียวคุณอาจจะเก่งแต่ถ้าเราแลกเปลี่ยนทัศนคติวิสัยทัศน์ในการวางแผนกับคนหลายๆคนเนี่ย มันก็จะดีกว่า แล้ว ไอ้สิ่งที่คุณคิดไว้อะ มันจะประสบความสำเร็จ และค่อยๆเติบโต ไพ่ The Sun มาปิดท้ายต่อจากไพ่ The Hangman การประชุมวางแผนที่ดีแล้วลงมือทำ แล้ว สุดท้ายคือเด็กถือธงเห็นไหมคะได้รับชัยชนะ ค่อยๆเจริญเติบโตแต่ท่านบอกกับคุณว่าให้คุณค่อยๆทำนะคะอย่าเพิ่งแบบหุนหันพลันแล่นที่จะแบบทำทีเดียวก็ ทำแบบใหญ่ไปเลยนะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะก็ ท่านบอกคุณว่าให้ คิดน้อยลงหน่อยอย่าหมกมุ่นอยู่กับตัวเองเดินไปหาคนอื่นนะคะหัดไว้ใจแล้วก็เชื่อใจคนอื่นด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะก็มีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่ชุดที่3นะคะหรือว่าเป็นรูปผู้หญิงนะคะที่กำลังโบยบินอยู่ในจักรวาลนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะอาจจะเป็นพระแม่ทุรคามีใครบ้างที่นับถือพระแม่ธรณีมีใครบ้างที่นับถือพระคันธกุมารมีใครบ้างที่นับถือพระหนุมานพระรามพระนางสีดานะคะแล้วก็ พญานาคนะคะ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะเด่นมากในเรื่อง อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกเหนือจากนี้นะคะที่ ดูแลคุณนะคะท่านมาออกมา confirm ให้คุณกับไพ่ใบนี้เลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างท่านต้องการจะบอกกับคุณว่าข้อความวันนี้นะ บางอย่างอะ ไอสิ่งที่คุณคิดอะ หรือว่าสิ่งที่คุณเห็นอะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณเห็นก็ได้ บางทีเราจะทำอะไรอะเราต้องใช้ใจด้วยนะคะ ไอการทำงานของเราทุกอย่างในการดำรงชีวิตอะอย่าใช้แต่แบบทฤษฎีเยอะทฤษฎีจ๋าก็ไม่ได้ใช้ใจแล้วก็ดูคนรอบๆข้างของเราด้วยว่าไอที่เราทำไปเนี่ย มัน ถ้าใครที่เป็นหัวหน้าคนหรือว่าเป็นระดับ มีลูกน้องมีอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเรามีพระเดชอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราก็ต้องมีพระคุณด้วย นะคุณต้องทำอะไรให้อยู่ตรงกลางนะคะอย่าเล่นเยอะ ทุกคนน่ะเขาจะมีเส้นของตัวเองคุณอย่าล้ำเส้นตรงนั้นไปแล้วบางทีการให้ใจหรือการไว้ใจใครมากๆอ่ะมันก็เป็นผลเสียกับเรานะคะ นะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้ก็คือมีใครบ้างไหมที่อยากจะออกมาเป็นอิสระจากในเรื่องของการทำงานหรือกำลังวางแผนกำลังแบบคิดอยู่เลยว่าเอ้ยฉันจะทำดีไหม กำลัง คิดวิเคราะห์อย่างหนักเลยช่วงนี้นะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกกับคุณว่า คุณต้องวางแผนเยอะๆนะคะ ถ้าคุณจะออกมาทำอะไรเงี้ย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเยอะ มันอาจจะยุ่งยากกว่าสิ่งที่คุณคิด เพราะว่า เหมือนตอนนี้คุณก็ยังประคับประคองในเรื่องการเงินให้ มันแบบพอดีอยู่ เหมือนคุณจะออกไป คุณก็ยังแบบออกไปได้ไม่เต็มตัว จะทำก็ทำได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าไอ้สิ่งตรงเนี้ย ที่คุณทำอยู่อะ คือเหมือนคุณต้องประคองแบบค่าใช้จ่ายของคุณในแต่ละวันในแต่ละเดือนอยู่ คุณยังแบบลังเลอยู่ว่าเฮ้ยถ้าฉันออกไปเนี่ย ฉันจะทำได้ไหม ฉันจะ แล้วครอบครัวของฉันอะ ถ้าฉันออกไปอะแล้วฉันทำไม่ได้ล่ะ คุณเลิกคิดนะคะ ความเป็นไปได้มันมีอยู่ในทุกความพยายาม ต่อให้เรา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยดูแลเราดีขนาดไหน แต่ถ้าคุณไม่ทำ คุณไม่พยายาม คุณไม่อดทน ความสำเร็จก็ไม่มาหรอกค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะแบบเป็นเจ้าสัว เป็น ระดับผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัท เขาต้องพบความ ลำบากมาก่อน บททดสอบมาก่อน ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำไปเนี่ย มันจะส่งผลดีกับ คนข้างหลังคุณ ครอบครัวของคุณ นะคะ แล้วช่วงสงกรานต์นี้อาจจะมีคนมาเที่ยวมาเยี่ยมมาเยียนมาหาคุณที่บ้านด้วย นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะบอกกับคุณประมาณนี้นะคะ ให้คุณนะวางแผนให้ดี เพราะว่าตอนนี้คุณก็ยังประคับประคองค่าใช้จ่ายอยู่ ทำทำได้ คิดคิดได้ แต่ว่าวางแผนให้รอบคอบนะคะ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เปิดไพ่3ใบเพื่อที่จะปิดสรุป นะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยแหละ ที่ผิงเอ่ยไปเนี่ย ให้ท่านแนะนำกับคุณว่า ให้ท่านแนะนำกับคุณนะ 3ใบนะคะ เดท เห็นไหม เด็กถือดาบ 8ไม้ จงกล้าตัดสินใจ ท่านบอกคุณว่า คุณเป็นคนมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมนะ ไอ้ความยากลำบากที่คุณกังวลน่ะ มันจะจบไป แต่คุณต้องพยายามที่จะทำงานให้มากขึ้นกว่าเดิมหน่อย นะคะ ไพ่เดทนะคะออกมาการันตีว่าสิ่งที่คุณ เจอความยากลำบากที่ผ่านมาเหมือนช่วงก่อนนะคุณอาจจะหนี้เยอะไหมหรือว่าหมุนเงินไหมท่านบอกกับคุณว่ามันจบลงแล้วนะคุณบริหารได้ดีด้วยการทำงานหนักของคุณเนี่ย คุณทำมันคุณใช้สติปัญญาของคุณแก้ไขปัญหา ได้ดีแล้วต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยท่านบอกกับคุณว่าคุณจงรักษาระดับจิตอันนี้ไว้ให้ดี ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในการทำธุรกิจหรือการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวัน คุณต้อง หนักแน่น แล้วอย่าใช้อารมณ์ นะคะอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา ให้ใช้สติปัญญาส่วนความลำบาก ให้จำไว้เป็นบทเรียนนะคะท่านบอกและสื่อสารกับคุณกองที่2กองที่3ประมาณนี้นะคะ